ศพแล้วศพเล่า หยุดทำร้าย หยุดความรุนแรง หยุดเผาขยะ เดี๋ยวนี้ พวกเรามีค่า หยุดทำร้ายพวกเรา แล้วหันมาเป็นเพื่อนกับพวกเราดีกว่านะครับ
ยับเยินไปหมดเลย ใจร้ายจริงๆเลย ทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้ได้นะ สงสัยพวกเด็กๆคงไม่มี วิธีที่จะดูแล เราให้ดี แน่ๆเลย เราคงต้องฝันร้ายอย่างนี้ไปตลอดแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกพวกเรา เดี๋ยวนี้เรามีวิชาหมอขยะ เด็กๆสามารถดูแลพวกเราได้อย่างเรียบร้อยสวยงาม ดูฉันสิ ว้าว อยากกลับไปเกิดใหม่จัง จะได้เจอเด็กใจดีที่เรียนวิชาหมอขยะ ฉันยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ แต่ไม่รู้ว่า ฉันจะต้องไปเจอกับเด็กคนไหนนะสิ อดีตผ่านมาแล้ว แก้ไขไม่ได้ อนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราสามารถเลือกได้ ว่าจะเป็นแบบไหน ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพวกเรา
เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจ รื่นรม มีระเบียบสวัยใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเร็วพลัน สกปรกสะสางทุก
ก็ ที่เห็นภาพที่เห็นอยู่นี้ เป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนแกนนำ กิจกรรมหมอขยะ เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคองหนึ่ง ซึ่งเห็นว่า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ต่อสังคม ต่อสาธารณประโยชน์รวมถึง ยังจะฝึกให้ เด็กๆและก็สังคม ได้สะท้อนภาพ ถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม โดยอาศัยเด็กและเยาวชนซึ่งที่เห็นหน้าเห็นตาเด็ก อยู่ขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นนักเรียนแกนนำ ที่กำลังนำกิจกรรมสำคัญสู่โรงเรียนของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียน ต้นแบบ โรงเรียนในฝันโรงเรียนดีประจำอำเภอด้วย ก็คิดว่าคงจะเป็นกิจกรรมที่ดีที่ เหมาะที่สม และในโอกาสเดียวกันก็ได้รับความกรุณาจากพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีนิคมพิทักษ์ และพระอาจารย์โจได้มีโอกาส นะให้การสนับสนุนเป็นเบื้องหลังของกิจกรรม ในครั้งนี้ ก็คิดว่ากิจกรรม หมอขยะเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ของโรงเรียนของเราซึ่งเริ่มก่อตั้งมานี้ นะคงจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดในลำดับต่อไปก็คาดหวังว่าคงจะสะท้อนภาพ ให้ สังคม นะในภาพรวมซึ่งผ่านตัวเด็กๆนักเรียนที่น่ารัก และก็คงจะมีเครือข่าย ที่จะเติมเต็ม ให้บรรยากาศของ โรงเรียนสถานศึกษาและสิ่งแวดล้อม ในภาพรวมของประเทศ ของสังคมของชุมชน เป็นสังคมที่น่าอยู่น่าดูและก็น่า อาศัยอย่างเหมาะสมในโอกาสต่อไป
กิจกรรม หมอขยะนะถือว่าเป็นกิจกรรม อีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมเล็กๆ เริ่มจากจุดเล็กๆ เพื่อบูรณาการสังคมและโลกให้เกิดความร่มเย็น และเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ ลด โลกร้อนภาวะโลกร้อน กิจกรรมโรงเรียน นิคมสร้างตนเองลำตะคองหนึ่ง ก็นับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จะ ช่วยเยียวยาสังคมโลก ให้เกิดความ สันติหรือเกิดความร่มเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจกรรมหมอขยะเป็นการแก้ปัญหาทุกจุด เริ่มจาก ภาวะ โลกร้อน หรือว่าปัญหาสิ่งแวดล้อม การ สร้างกิจกรรมดังกล่าวนอกเหนือจาก สิ่งที่พึงจะพึงเกิดขึ้นจากทาง ด้านของความสะอาดแล้วก็นอกจากสะอาดภายในนอกจากสะอาดภายนอกก็เป็นการสะอาด ภายในซึ่งเป็นการเติมเต็มในเรื่องของหลักการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมซึ่งเริ่มจากจุดเล็กๆของเด็ก เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้แก่สังคมระดับวงกว้าง ออกไป เราต้องอนุโมทนาทางโรงเรียนคณะนักเรียนและก็ทีมงานของท่าน อาจารย์โจซึ่งเป็นการจุดประกายให้ เด็กๆและเยาวชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งระดับชุมชน ระดับภาครัฐโรงเรียนหรือคณะสงฆ์ได้มี การเติมเต็มในส่วนที่ขาดเพื่อให้แก่โลกให้แก่สังคม ในโอกาสต่อไปก็
วัน จิตเรานั้นขึ้นวันมั่นคง เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจรื่นรม มีระเบียบสวัยใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเร็วพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นขึ้นวันมั่นคง